ตบมือดังๆค่ะ
ค่ะ
ให้กับสองนักแสดงนำนะคะ จากละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง คุณน้องฮายชุติมาแล้วก็คุณอ๊อฟ ศุภณัฐนะคะ รับรางวัลดาวรุ่งจากเวที Star Pop Award ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่แบบว่าเฉิดฉายมากจริงๆค่ะ
เออ
โดยน้องฮายได้รับรางวัล Rising Star ค่ะ ส่วนคุณอ๊อฟได้รางวัล Best Role Actor ค่ะพอลงมาจากเวทีปุ๊บนะคะ
อืม
ทั้งสองก็ได้รับกำลังใจจากแม่ๆอย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ
อ๊อฟได้เป็นดอกไม้แบงค์พันค่ะ ส่วนน้องฮายเนี่ยมาเต็มค่ะ ครบทั้งมงกุฎ
โอ้โฮ
มงกุฎสายสะพายแล้วก็ปีกนางฟ้าที่ import มาจากทีมฮายคอยเชียร์จากต่างประเทศเลยนะคะ
ปังไม่ไหว โอ้โฮ
ถามความรู้สึกทั้งคู่บอกว่าปลื้มใจที่ละครเรื่องนี้ได้รับกระแสตอบรับดีมากค่ะ โดยเฉพาะน้องฮายนะคะ เล่นละครมาหลายเรื่องแล้ว แต่ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง เป็นการพลิกมาเล่นนางเอกเต็มตัวค่ะ
อืม
เธอบอกว่าตอนแรกนะคะ แค่มีชื่อเข้าชิงก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ได้มากกว่านั้นก็คือได้รับรางวัลเลย นี่คือแบบชีวิตเกินฝันมากๆแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เธออ้อนไปถึงละครเรื่องใหม่ของไทยรัฐทีวีนะคะ ถ้ามีโอกาสข้างหน้า ฝากน้องฮายด้วยนะจ๊ะเอออ่ะไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ว้า ว
รางวัลนักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ ปรบมือค่ะ ฮายขอมอบให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนในดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เหน็ดเหนื่อยกันมากๆฮายอ่ะได้กำลังใจจากทุกทุกคนเยอะมาก แต่ที่ชอบมากกว่ากำลังใจคือกำลังโอนค่ะกำลังโอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอีหล่าเอ้ย
ฉันชอบ
น่ารักอ่ะ
เอ้ยขอมงกุฎได้แด่บอแบงค์เทาน่ะนะ
อา ค่ะ
เลิศไม่ไหว
เอาคุณผู้ชมส่วนเจ้าของวลีเด็ดนะคะต้อมไม่ถูกใจสิ่งนี้คุณอ๊อฟ ศุภณัฐบอกเลยนะคะ เรื่องนี้เหมือนจะได้เล่นให้คนตลกค่ะ แต่ก็มีความยากในตัวบท ยิ่งความเข้มข้นใน อี พี ต่อไปอยากให้ดูค่ะ มันจะเริ่มตลกไม่ออกแล้วล่ะค่ะติดตามไปจนจบนะคะ
เออ
รับรองว่าตัวละครต้อมเนี่ยมีหลายมิติแน่นอนค่ะแต่วันที่รับรางวัลขอเปลี่ยนวลีฮิตของตัวเองในละครหน่อยนะคะ
อืม จ้ะว่า
จะเปลี่ยนเป็นอะไรไปฟังค่ะ
โอ้โหต้อมถูกใจสิ่งนี้ต้อมถูกใจสิ่งนี้ อยากให้ออฟเนี่ยอยากให้ตัวละครชื่อต้อมเนี่ยมีการแสดงแบบ ให้คนดูปุ๊บแล้วต้องแบบสงสัยอ่ะเฮ้ยทำไมทำไมถึงต้องขำกับเขาทำไมต้องสงสารเขาทำไมต้องเกลียดเขาคือทุกอย่างต้องมาครบในเรื่องนี้เรื่องเดียวฮะซีนโกรธซีนเครียดแค้นร้องไห้ ซีนผิดหวังเสียใจเนี่ยนะมาเต็มบอกเลยใช่
เอาละค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะคะ
ค่ะ
ทางไทยรัฐทีวี ทุกวันเสาร์